เห็นแมงส้มกำปื้อๆ นี่ก็บ่แม่นหยังเด้อ มดแดง มดแดงส้ม สิไปแหย่ไข่มดแดงกับอีแม่ แต่ว่านี่บ่ได้เป็นผู้แหย่ดอก คุณรัตนาเป็นคนแหย่ ฉันก็สิเป็นผู้นั่งฝอยป๊บๆๆๆ จั่งซี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนถือกะคุน้ำ หลังจากนั้นแล้วก็สิมาเบิ่ง แล้วก็ว่า มึงอย่ามาฟายดูเด้อ ไข่มันสิซ้ำ ผู้ใดสิไปฟาย แต่บ่ฟายมดก็กัดอยู่ มีหน้าที่กินมดส้ม มดส้มที่เฮามานี่แล้วมันหลายแล้วเฮาเลือกเอาไว้แล้วเฮาเอาไปคั่วแหม ยามกินเมี่ยงกินหยังมันแซ่บ แต่ว่าที่แน่บ่แม่นเมี่ยงดอกว่า เอามามีแต่ใบบักกอกซื่อๆ เนาะ เลยปุ่มกินเลย หลังจากนั้นก็มีแต่มดแดงอยู่ในท้องเลย <laughs> นี่ก็แหย่ไป อันนี้ก็เป็นป่ายางน้อย ป่ายางอยู่นา เหลือจากไฟ มันสิยังส่ำนี้ล่ะ เป็นจงมงเจงเวงจั่งซี้ล่ะ อันนี้มันไข่โต่งมันเหี่ยก็เลยมานำเก็บเบิ่ง เก็บเบิ่งบ่แม่นธรรมดาเด้อ มดกัดผู้คักบักคักเลย คุณรัตนาทำผิด จากนั้นแล้วก็ย่างไป เฮาบ่ได้แหย่ดอก อีแม่แหย่ มีหน้าที่หยัง ลูกมดส้มออกจากโตเจ้าของนี่ล่ะ ขนาดบ่ได้แหย่เบิ่งดูมันกัดบัดนี้ กินเข้าไป กินแต่ไข่มัน บัดนี้มันกัดปากบัดนี้ ก็เอาโตมันออกได้อยู่เด้ แต่ยังปากมันพันมันเจ็บ